มาตรงรอยพระบาทเลยขึ้นไปอีก ถึงตรงรอยพระบาท ขึ้นไปถวายบุญที่รอยพระบาท มันเหมือนรอยกรรมอะลูก ยายอันเนี้ยเขาทำกับยายไว้ แล้วลูกก็มาทำกับเขา หนูเข้าใจไหม อันนี้เขาด่ายายไว้ทำเขาด่ายายแต่ตอนนั้นเขารู้เรื่องไหมเขาไม่รู้เรื่องนะ เขาด่าคือเขาเป็นคนพูดเก่งเด็กๆอะ ถ้าหนูมีลูกแล้วลูกมันด่าหนูอีเหี้ยอย่างนี้หนูต้องตบปากเลยนะ เพราะไม่งั้นมันหนูโดนลูกด่าตอนโตหนูจะทำไง ลูกไร้เดียงสาแต่กรรมมันทำงานนะคะกรรมไม่ไร้เดียงสานะลูก นี่จำไม่ได้ว่าด่าไว้หรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีเหตุมันจะไม่มีผล แม่ทำการตลาดเก่งไหมคนจะต้องมาขออโหสิกรรมในวัด
แม่แล้วเขาเขาเป็นโรคทางจิตหน่อยๆทานยา แล้วเขาก็ไม่อยากอยู่เมืองไทยนะจะไปอเมริกาอย่างเงี้ยไปไม่ได้ ทำวีซ่าก็ไม่ผ่านทำยังไงคะ
อยากให้เขาไปใช่ไหม
อยากเลยค่ะ
ไม่อยากไม่อยากให้ไป
ไปเดือดร้อนเพราะว่าเขาไม่ดูแลตัวเอง
คือคืออันเนี้ยแม่แม่แม่พูดหนูหนูยังอยากฟังอยู่ป่ะ แม่แม่พูดให้หนูฟังว่า กรรมที่ทำไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้หรอกแต่เราอะขึ้นไปถวายเราเอาทุกข์ที่เรา ทุกข์ที่มันมีในใจเราเนี่ยขึ้นมาเป็นธรรม ยกขึ้นมาเป็นธรรมแล้วก็กล่าวบอกกล่าวกับพระพุทธเจ้าว่าเรามาขออโหสิกรรมอย่างเงี้ยหนูเข้าใจไหมยกทุกข์ขึ้นมาเป็นธรรมแล้วก็เดินรอบองค์ รอบพระปรางสิบห้ารอบ ระหว่างเดินก็อิติปิโสภควา อย่าให้อย่าให้ขาด อิติปิโสภควา ห้ารอบ สวากขาโตห้ารอบสุปฏิปันโนห้ารอบเดินไปรอบแล้วอยากจะมี อยากจะมีชีวิตที่ อีกอย่างหนึ่งนะถวายผ้า ผ้าพันห้าร้อยบาทจะเป็นสุขทั้งชีวิตเลยเอาผ้ามาอธิษฐานแต่หนูต้องน้อมนะหนูต้องน้อมเอาผ้าขึ้นมาอธิษฐานลูกก็ไม่เชื่อฟังบริวารก็ไม่ไม่เชื่อฟัง ขอห่มผ้าถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ห่มผ้าปางน้อมเลยนะ แล้วก็ห่มไปแล้วดูกลับไปดูความเปลี่ยนแปลงถ้าแม่พูดไม่จริงนะหนูมาต่อว่าแม่ได้ แต่ทุกอย่างจะดีจะจะเกิดขึ้นหนูต้องน้อมนะน้อมเอาคุณพระรัตนตรัยเข้ามาเนี่ยเฮ้ยแม่ชีเขาบอกว่าอะไรนะเดินอ่านไปเรื่อยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคุณต้องน้อมเข้ามาในใจ อืมอย่างนี้เราลืมเรื่องนครปฐมไปนะอยู่วัดพระวัด วัดพิชัย